สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากินน้ำพริกถั่วเน่าครับพี่น้องนี่เลยครับ นี่ครับเลี้ยงตำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่กินทันทีก็อย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับพี่น้องถ้าเก็บไว้แบบนี้อยากกินกี่วันก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใส่น้ำไว้มันไม่ดีครับพี่น้องมันไม่อร่อยครับ เดี๋ยวเราจะกินค่อยใส่น้ำนะครับ ผักก็มีมะเขือ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ แล้วก็กะหล่ำปีโลกโถโลกผักกวางตุ้งโลกแล้วก็มะมะเขือแตงเยอะแยะเลยครับวันนี้
ผักสลัดผักกาดขาวค่ะ
ทีนี้เรา เราจะกินแล้วก็มาใส่น้ำกันเลยนะครับ
น้ำเปล่านะคะ
ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับถ้ายังไม่กินอย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันไม่อร่อยครับ ตำไว้แต่ว่าเก็บไว้ได้ครับแต่ว่าอย่าใส่น้ำนะครับ เราชอบเข้มข้นก็ไม่ใส่เยอะนะครับน้ำแต่ถ้าชอบไม่เข้มข้นก็ใส่น้ำเยอะครับ ค่อยๆทำแบบนี้ครับ น้ำพริกถั่วเน่านี่สุดยอดเลยครับพี่ อร่อยมากเลยครับกลิ่นหอมหอมครับ แรงทำเองเลยครับ ใส่น้ำอีกนิดนึงครับเพราะว่ามันเข้มข้นเกินไป ถ้าเราไม่ใส่น้ำเก็บไว้กินหลายวันก็ได้ครับพี่น้อง
ถ้าอยากกินแบบแห้งก็ได้นะคะ
ใช่ครับอยากกินแบบนี้
ทำตำเสร็จแล้วก็ จิ้มกินผักได้เลยค่ะ
ถ้าอยากกินแบบน้ำก็ใส่น้ำครับ
แต่ถ้าใส่น้ำมันจะ เก็บไว้มันไม่อร่อยแล้วนะคะ ต้องกินเลย
นี่เลยครับพี่น้อง เข้มข้นมากเลยครับจะกินแบบข้นๆครับพี่น้องนี่ครับ น้ำพริกถั่วเน่าครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้หมดครับพี่น้อง
ใช่
เดี๋ยวเอา มาช่วงนี้ ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มาๆครับพี่น้องกินด้วยกันครับ ใครที่ยังไม่ได้เคยทานก็มา ลองชิมด้วยกันนะครับ อร่อยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ
คำแรกเลยค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากๆครับ ไม่คุ้มค่ามากค่ะกินข้าวแล้วมันค่ะ กินน้ำพริกถั่วเน่าค่ะนะ
ส่วนถั่วเน่าใคร มีแบบเป็นแผ่นหรือว่าเป็นพวงก็ใช้ได้หมดเนาะถ้าเป็นแผ่นก็เราก็เอามาย่างกระทะให้มันเหลืองเหลืองแล้วก็เอามาโขลกให้เป็นผงแล้วก็ ทำน้ำพริกของเน่าได้ค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับพี่น้อง ลองทำกินดูกันนะครับ ง่ายๆครับ
ส่วนถั่วเน่าก็ หาซื้อได้ในออนไลน์นะคะใน เฟซบุ๊ก ร้านไทยใหญ่
ถ้าพี่น้องคนไหนอยู่ใกล้
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ร้านก็ มีขายทุกอย่างครับ อร่อยจริงๆครับ ส่วนแรงครับพี่น้อง เวลากินน้ำพริกถั่วเน่าแบบนี้
นี่เลย
ใครเอาเนื้อมามาแลกกินก็ไม่ไม่เอานะครับ ถ้ามีเนื้อกับถั่วเน่าน้ำพริกถั่วเน่าแรงจะกินน้ำพริกถั่วเน่าครับ เพราะว่าแรงชอบมากครับ
นี่ค่ะข้นมากเลยค่ะ ส่วนผักก็ แล้วแต่ชอบนะคะ ใครอยาก เอาอะไรมากินกับก็ได้ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ
เมื่อก่อนตอนยังทำคลิปใหม่ๆทำช่องใหม่ๆ ก็มีพี่น้องหลายๆคนถามว่า ทำไมต้องแลกถั่วเน่าอะไรอย่างนี้ครับ ดู ชื่อมันแล้วมันแปลกๆครับพี่น้อง
อ๋อ
มันเหมือนแบบว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะมันเน่าแล้วมันแปลว่ามันเสียครับแต่อันนี้มันเป็นชื่อมันเฉยๆ
ค่ะ
เลี้ยงก็เลยตอบว่า ไม่ใช่ว่าไทยใหญ่กินของเน่านะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นชื่อมันเฉยๆครับ
มันก็ทำมาจากโถเนาะ
อะไรครับ ถ้ามาจากถั่วเหลืองเนาะ ใช่ไหม อืม แต่ว่าที่บ้านเราเขาปลูกเนาะ เมื่อก่อนนี้ ในสวนมี มี แบบว่าไว้ไว้มันก็มีเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าหน้าข้าวโพดหรือว่าหน้า ถั่วลิสง อะไรอย่างนี้ครับ
ตามฤดูกาล
ใช่ ถั่วเน่าถั่ว ลันเตาเนาะปลูกมาหมดครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแบบนั้นนะครับพี่น้องเขาก็ บางคนก็เขาก็ ซื้อกินครับ แต่ที่คนที่ครอบครัวใหญ่เขาก็ยังปลูกกินอยู่ครับ เพราะว่าถั่วเน่ามัน
เพราะว่ามัน อาหารหลักของไทยใหญ่เลยค่ะ
เครื่องปรุงเนาะ
อืม
ถั่วเน่านี่ขาดไม่ได้ครับ
บางคนก็ทำไว้แบบเป็นพวงบางคนก็ทำแบบเป็นแผ่นนะ แต่ถ้าเป็นแผ่นนี่
เก็บได้นานเนาะ
เก็บได้นานแล้วก็มันจะหอม ถ้าเราอยากกินวันไหนก็
อยาก
ค่อยเอามาย่างไฟ ให้มันเหลืองๆ
เพราะว่าที่บ้านเรายังใช้ถ่านอยู่นะเนาะใช้ฟืนครับพี่น้อง ทำได้หลายแบบเนาะ ถั่วเน่า เอามาห่อ ใส่เครื่องทุกอย่างแล้วเอามาห่อแบบแหนมก็มีครับ
ใช่อันนั้นก็อร่อยเนาะ
ทำ อันนั้นทำไว้ได้กินได้เป็นปีเป็นปีเลยครับพี่น้อง อันนั้นก็อร่อยมากครับ
มีเครื่องทุกอย่าง
ใช่
เครื่องทุกอย่างตำรวมกันหมดเลยค่ะ แล้วก็เอามาห่อตอง
ห่อตองกล้วยเนาะ หอมมากครับเราเก็บไว้นานมากเลยครับ ตอนยังไม่เป็นโควิด ที่บ้านยังยังสั่งให้เขาส่งมาให้ครับ ตอนนี้ เป็นโควิด ไปไหนก็ไม่ได้ครับพี่น้อง ไม่ว่าจะคนกราบเลยให้ของยังกราบไม่ได้ครับ <laughs> ของก็ออกนอกประเทศไม่ได้ครับ อร่อยจริงๆครับ ถ้าพี่น้องคนไหน ทำกินดูแล้วว่ารสชาติมันเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่าคอมเมนต์หมอกหมอกแรงด้วยนะครับ รสชาติก็ออกมันๆเนาะ
มัน หอมถั่วลิสงโคค่ะ ปลูกง่ายเนาะถั่วแบบ ถั่วเหลืองแบบนี้ปลูกง่ายมากเลยค่ะที่บ้าน
อืม สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ